受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ nobodyx ประกายแสง NuTTy ฮะเหลืออีกสิบแต้มเท่านั้นครับผมจะขึ้น สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็เรียลไทม์ปัจจุบันนี้มันไม่ได้เพิ่มความเร็วนะฮะ สองพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรมันเพิ่มแต่ damage ลานประลองนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าผมจะเจอใครก่อนที่ผมจะขึ้น สองพันแปดร้อย ฮะ แล้วเป็นตาสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะ เออ สิบสี่ทับสิบห้า นะครับ ตานี้เป็นตาที่ สิบห้า นะครับ จะเจอใครลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ หาอย่างนานครับ ผมบอกเลยครับ มันมันหานานมากจริงๆฮะว่ามันไม่มีคนเล่นนะฮะมันไม่ได้เพิ่มความเร็วนะ เพิ่ม damage ลานประลองก็นั่นแหละฮะ เจอเฮอร์เมสครับ แล้วดูแต้มนะสิครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ ขาดอีกสิบแต้มเหมือนกันเลยครับ นั่นแหละครับ แบนแฟลชประกายแสงไปครับ เพราะผมอยู่ฝั่งสีฟ้าเขาไม่อยากให้ผมได้เปิดก่อนนะฮะ ผมก็แบนเกลิวตามระเบียบครับ แล้วก็มาแล้วครับจังหวะนี้ครับอะตอมิกครับกระบองเหล็กครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งต้องเป็นฟินิกซ์แมนครับผม เอาละครับ เลือกสามตัวแรกให้แบนยากๆเลย แล้วผมนั้นจะแบนตัวอะไรดีครับ ผมไม่อยากให้เขาใช้คอปูบอม ผมต้องเลือกแบนจักรพรรดิเด็กไปนะฮะ ให้เขาเลือกคิงมา buff ความเร็ว แล้วมีโดนคิงคอยไล่ตี พร้อมกับกระบองเหล็กที่ยืนยันตัวสุดท้ายแน่นอนครับ แล้วผมก็เลือกมาเป็นโบลอส Goketsu แล้วก็คิงนะครับ เพื่อให้เขาแบนยากๆหน่อย ถ้าเขาแบนคิงมาผมก็มีสองตัวคอยรับแรงกระแทก แล้วเขาก็เลือก Goketsu โบลอสแล้วก็ฟินิกแมนครับ ผมอยากให้ตัวรับแรงกระแทกมีแค่ตัวเดียว ผมก็เลือกเลือกแบน Goketsu ไปให้เขามีฟินิกแมนคอยตายเกิดนั่นเองฮะ แล้วก็มาแล้วครับเป็นปู่บอมกับจักรพรรดิเด็กนะครับ เขาเลือกที่จะแบนฟินิกแมนผมไปนะ ผมก็ได้สองตัวรับแรงกระแทกนะ กับคอปู่บอมนั่นเองฮะ โดยที่มีกระบองเหล็ก ในการปั่นนั่นเองฮะ ซึ่งสองตัวสุดท้ายของเขานั้นจะเป็นตัวอะไรกันฮะ และเขาร้องไห้มาจังหวะนี้ผมก็ร้องไห้กลับไปครับ เพราะว่าเราอยู่ในต่างคนถ้าเกิดใครชนะก็ขึ้น สองพันแปดร้อย ทั้งคู่ แล้วเลือกมาเป็นกาโร่กับ อะตอมิกครับ ไม่มีคอก็ชนะหรือเปล่าครับนั่น โอ้พระเจ้าครับ ผมนี่เซอร์ไพรส์หนักจัดๆเลยฮะ แล้วผมต้องเอาฟินิกแมนไปหลบไว้ด้านหลังนะฮะ เพราะไม่อยากให้ฟินิกแมนรีบตายนะฮะ โอ้จังหวะนี้ครับ กาโร่กับอะตอมิกครับ โอ้ผมไม่คิดไม่ฝันนะว่าเขาจะไม่ใช้คอนะฮะ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยครับ ใช่เลยครับ เดี๋ยวดูไปจนจบนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับอะตอมิกย่อยยับในหมัดเดียวครับ ลดพลังโจมตีกับลดเลือดกันไปครับ เขาเลือกลดมาที่กระบองเหล็กผมก่อนนะ จะได้ปั่นแบบ ไม่เข้านะฮะ จะได้ปั่นไม่เข้านะฮะ โดนคิงไล่ตีมาอย่างเงี้ย โอ้จังหวะนี้ครับ เป็นเพื่อนเพื่อนทุกคนคิดว่าใครชนะครับ เออ ผมขอไม่ spoil นะฮะ เออ แต่ดูกันต่อไปครับ แล้วชิบะไล่ตีมาหนึ่งทีสองทีนะครับ จังหวะนี้ฟินิกแมนผมเลือกที่จะไม่ใช้ ulti นะ เพราะว่าโดนบล็อกลูกไฟไปแล้ว ผมต้องการให้จักรพรรดิเด็กครับ ชิบะบอมไปก่อนเลยเพื่อลดทอนเลือดของกิกกี้โบลอน แล้วก็ลด max เอช พี ของฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะฮะ เอาละครับจังหวะนี้ครับชิบะไล่ตีไปอีกสองทีฮะ แล้วนี่ฮะโบลอสไม่มีลูกไฟใช้เลยอัปเปอร์คัตธรรมดาไปนั่นแหละครับเช่นกันครับตีเข่าไปครับย้ำไปที่โบลอสครับให้โบลอสตายไวที่สุดจะได้ใช้ผลตายเกิดของฟินิกแมนครับ แล้วกาโลตีธรรมดามาครับจังหวะนี้ครับ โบลอสครับตีธรรมดาไปที่โบลอสครับโบลอสโดนชิบะไล่ตีเรื่อยๆฮะนั่นแหละฮะกิกกี้แทบระเบิดแล้วครับกิกกี้จะระเบิดไหมลิกิกกี้ระเบิดมาแล้วครับผมเหลือแค่ฝั่งตรงข้ามเลยแค่กิกกี้ตัวเดียวครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีจังหวะนี้ติดไม่ย่อท้อครับสำหรับกาโร่ครับแล้วก็อีกาผมระเบิดไป จังหวะนี้กระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้เลยต้องตีธรรมดาไปที่โบลอสกันไปฮะ แล้วชิบะไล่ตีฟินิกแมนไปหนึ่งทีสองทีครับอ่านั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ King Engine เปิดมาก่อนจังหวะนี้บอกพลังงานไปผมก็เหลือแค่เจ็ดพลังงานให้ใช้ฮะโดนคิงไล่ตีมาครับแล้วก็อะตอมิกเอาอีกแล้วฮะนี่ฮะเขาต้องย่อยยับในหมัดเดียวไปแถวอื่นฮะเพื่อลดลดพลังโจมตีครับแล้วโดนย่อยยับในหมัดเดียวแถวบนมาฮะจังหวะนี้ครับอีการะเบิดไปหมดแล้วฮะอีกายังเหลืออีกตัวหนึ่งฮะจังหวะนี้ฮะนี่ฮะไปแล้วครับอีกาที่เหลือตัวหนึ่งไปแล้วครับเหลือกิกกี้โบลอสเท่านั้นฮะ คอยรับแรงกระแทกมาครับจังหวะนี้ครับเนี้ยโบลอสกิกกี้โบลอสระเบิดไปครับโบลอสไปหวันฮะกิกกี้โบลอสไปหวันฮะจังหวะนี้ฮะ ชิบะไล่ตีฮิวนุทีมกันมาครับเอาละครับฝั่งไหนจะได้เปรียบเรามาดูกันฮะโบลอสกลับมาเกิดใหม่อีกรอบนึงฟินแมนเกิดขึ้นมาใหม่ครับตีธรรมดามาครับแล้วก็จังหวะนี้ผมมีลูกไฟเพียงพอครับจะชิบะบอมไปเลยครับเพื่อให้แถวหน้าเขาตายไปแล้วก็ ลดเลือดของกิกี้โบลอสแถวหลังเนี่ยฮะ อ่าครับจังหวะนี้ครับโบลอสเกิดขึ้นมาใหม่ครับเหมือนผมจะได้เปรียบจัดๆเลยนะฮะแต่ว่ากระบองเหล็กเขายังไม่ลงไปนอนเลยฮะต้องให้กระบองเหล็กเขาลงไปนอนให้ได้ครับต้องทำลายกิกี้โบลอส เฮอร์เมสให้ได้ครับตรงนี้ฮะ แล้วจังหวะนี้ครับต่อยธรรมดาไปครับไม่ เก็บลูกไฟให้กระบองเหล็กฮะชิบาไล่ตีหนึ่งทีสองทีครับคิมแทบคิงแทบไปหวานแล้วนะฮะปู่บอมครับเลือกจิ้มธรรมดามาครับให้ชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีใส่คิงฮะคิงยังไม่ลงไปนอนครับกระบองเหล็กมาปั่นครับจังหวะนี้ครับโดนลดทอนพลังโจมตีไปแต่ปั่นคิงเข้าอยู่ครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีครับยังมีกิกกี้กิกกี้ระเบิดมาแล้วครับนี่ครับผลของการที่ไล่ตีเรื่อยๆครับ เอาละครับภารกิจต่อไปคือผมต้องทำให้กระบองเหล็กเขาลงไปนอนให้เร็วที่สุดครับต้องให้ลงไปนอนก่อนกระบองเหล็กฝั่งผมแต่ว่าครับแต่ว่าครับย่อยยับในหมัดเดียวมาจังหวะนี้โอเคยังรับแรงกระแทกได้อยู่ครับและย่อยยับในหมัดเดียวอีกทีนึงโอ้โห Goketsu กับโบลอสไปหวันแล้วโดนคิงไล่ตีมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนคิงไล่ตีมาอีกฮะเอาเรื่องจัดๆครับแล้วโบลอสผมระเบิดไปแล้วครับกระบองเหล็กเขาไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามานี่คือผลเสียของการไม่มีคอนะครับผมไม่มีคอก็จะไม่มีลูกไฟนะฮะจังหวะนี้ฟินิกแมนครับเลือกที่จะคาบกาโร่ครับแล้วชิบะไล่ตีโบลอสไปหวันชิบะไล่ตีคิงไปหวันเอาแล้วครับเดี๋ยวแค่นี้ครับฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับ จังหวะนี้ตีธรรมดาใส่ Goketsu ฝั่งผมครับแล้วชีบะได้ชีบะบอมไปครับตรงนี้ครับบึ้มไปครับ บึ้มไปจังหวะนี้ครับชิบะไล่ตีอะตอมครับเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวครับกระบองเหล็กลงไปนอนก่อนครับกาโร่ลุกขึ้นมาจังหวะนี้ครับเอาแล้วก็กระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นครับสะบั่นใส่กระบองผมกระบองผมลงไปนอนแล้วก็ปั่นอีกฮะโอ้โหกระบองเหล็กปิดจ็อบแน่นอนฮะตรงนี้ฮะเก็บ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 หมดละกาโร่ไล่ควรปู่บอมไปหวานี้ฮะโดนคิงไล่ตีมาฮะจังหวะนี้ครับโดนคิงไล่ตีมาแล้วก็ Goketsu ลุกขึ้นมาฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับนี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมครับผมน่าจะตีธรรมดาไปครับผมไม่น่าคาบกาโร่ไปเลยครับผมบอกตรงๆครับตรงนี้ผมเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมนะแล้วดูครับการคาบกาโร่ไปตรงนี้ทำให้เหลือกระบองเหล็กตัวเดียวใช่ไหมฮะรอดูเลยครับจังหวะนี้ครับบึ้มมา บึ้มมาจังหวะนี้กระบองเหล็กตายครับแต่กระบองเหล็กครับจากการที่ตายครับดูดีๆนะครับแทนที่ผมจะได้ปั่นก่อนแต่ว่าเป็นกระบองเหล็กฝั่งเขาปั่นมาก่อนทำให้กระบองเหล็กผมลงไปนอนอีกรอบนึงฮะการที่คาบคาบกาโร่ไปครับทำให้มันเกิดการ delay เกิดขึ้นของการจังหวะเกิดของกาโร่กับกระบองเหล็กครับกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาแต่กระบองเหล็กเขายังไม่ลุกขึ้นมาครับรอให้กาโร่เขากลับขึ้นมาในสนามก่อนแล้ว turn ต่อไปก็คือ ทำให้กระบองเหล็กเขาได้ปั่นผมก่อนครับโอ้โหมันน่าเสียดายตรงนี้จริงๆฮะ ทำให้กระบองเหล็กผมนั้นเสียชีวิตเยอะกว่าแล้วชิบะบอมไปตรงนี้กระบองเหล็กเขาไม่ตายครับกระบองเหล็กเขาไม่ตายแล้วกาโร่ก็ยังรอดได้อยู่ฮะตรงนี้ก็ผิดพลาดอย่างหนึ่งฮะโอ้ถ้าชิบะบอมกระบองเหล็กเขาตายไปก็จะ ก็จะรอดแล้วฮะแต่ตรงนี้ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลมานี่ฮะกระบองเหล็กเขายังยืนมันได้อยู่ครับแล้วปั่นมาจังหวะนี้กระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาครับ โอ้แล้วปั่นคืนกลับมาครับจังหวะนี้ครับกระบองเหล็กผมลุกไม่นอนครับแล้วปั่นใส่ Goketsu ครับ Goketsu มันจะไม่ตายแต่ว่าก็ต้องตายอยู่ดีครับเหลือแค่กระบองเหล็กกับกระบองเหล็กกระบองเหล็กปั่นไปตรงนี้ครับแล้วโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาแล้วโดนคิงไล่ตีคืนมาผมยังมีชีวิตอยู่ลุกขึ้นมาครับฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนฮะถ้าเกิดลุกขึ้นมาพร้อมกันอย่างนี้แล้วปั่นเขาตายแล้วก็โดนคิงไล่ตีครับแล้วก็โดนคิงไล่ตีแล้วก็จบเกมในการพ่ายแพ้ของทั้งคู่แล้วผมก็แพ้ไปครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ